ความรักของแม่สามารถทำทุกอย่างได้ แต่จะมีอะไรที่หยุดมันได้ไหม เมื่อวันหนึ่งลูกสาวสุดที่รักของเธอถูกลักพาตัวไป การตามหาลูกสาวในคืนมืดมิดนี้จะนำพาเธอไปเจอกับอะไรที่ไม่คาดคิด ใครคือคนลึกลับที่อยู่เบื้องหลังการลักพาตัวครั้งนี้ ติดตามเรื่องราวสุดระทึกใจที่จะทำให้คุณไม่อาจละสายตาจากหน้าจอไปจนกว่าจะถึงจุดจบ การลักพาตัวลูกสุดที่รักทำให้แม่วิ่งหาตำรวจ เรื่องราวระทึกใจและความรักแท้ ในกลางค่ำคืนที่มืดสนิทบ้านของหญิงสาวคนหนึ่งเงียบสงัด เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงลมหายใจที่ร้อนแรงของเธอ เธอนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นมองไปที่โซฟาที่ว่างเปล่า ลูกสาวของเธอคนนั้นที่เธอรักมากที่สุดไม่มีอยู่ที่นั่น ในตอนแรกเธอไม่รู้สึกอะไรแค่คิดว่าเด็กน้อยอาจจะไปเล่นที่ห้องอื่น แต่เมื่อเสียงของเครื่องใช้ไฟฟ้าดังขึ้นในบ้านก็เริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาด เธอลุกขึ้นและเดินไปยังห้องของลูกสาวหัวใจเต้นเร็วขึ้นทุกก้าว ประตูห้องถูกปิดสนิทเธอผลักประตูเปิดอย่างรวดเร็ว ห้องนอนของลูกสาวยังคงมืดและไร้ชีวิต ไม่พบแม้แต่ร่องรอยของเด็กน้อยที่นอนหลับอยู่ตรงนั้นทุกคืน เธอหันมามองไปรอบๆบ้านภาพทุกอย่างเริ่มคลุมเครือ เหมือนบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นแล้ว ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในความเงียบที่แผ่กว้าง เธอสั่นมือจับโทรศัพท์ด้วยความหวาดกลัว แต่เมื่อเห็นหมายเลขที่โทรเข้ามาใจของเธอกลับหยุดชะงัก แม่ครับ เสียงของลูกสาวดังขึ้นจากปลายสาย เสียงนั้นแปลกประหลาดเหมือนจะถูกบีบคั้น ลูกอยู่ที่ไหน เธอถามเสียงสั่น แม่ช่วยมาหาผมเร็วๆ เสียงนั้นตอบกลับมาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความกลัว เธอวิ่งออกไปจากบ้านทันทีความรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ทุกอย่างเหมือนถูกห่อหุ้มด้วยหมอกหนาทึบที่บดบังทุกทิศทาง ร่างกายเธอไม่มีแรงเหมือนถูกบางสิ่งลากไปข้างหน้า ในที่สุดเธอมาถึงสถานีตำรวจหายใจไม่ออก ตำรวจดูเหมือนจะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน แต่แม่คนนี้ไม่มีเวลาให้เสีย เธอกำลังหายใจเร็วและหันไปมองตำรวจด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ช่วยหาลูกของฉัน ตอนนี้เสียงเธอสั่น ตำรวจเริ่มกระทำการทันที แต่สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างยิ่งน่าสะพรึงกลัวคือภาพที่ถูกส่งมาทางโทรศัพท์ มันเป็นภาพของลูกสาวเธอในสภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ท่ามกลางความมืดไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เส้นทางที่กำลังจะเดินไปข้างหน้ายิ่งทวีความอันตราย ทุกก้าวเหมือนจะหายไปในความมืด ท่ามกลางความเงียบสงัดเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้มันเป็นข้อความที่ปรากฏบนหน้าจอโทรศัพท์ทำให้หัวใจของเธอกระตุกอย่างแรง เธอจะต้องเลือกระหว่างชีวิตลูกหรือชีวิตของคุณเอง คำข้อความนี้แค่ทำให้ลมหายใจของเธอหายไปในทันที ไม่รู้ว่าเป็นคำขู่หรือคำเตือนจากใครสักคนแต่เธอกลับรู้สึกถึงความจริงจังในมัน ในขณะที่ตำรวจยังคงพยายามหาทางสืบสวน เธอเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดบางอย่างที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน บนทางเดินหน้าสถานีตำรวจมีรถยนต์ที่ขับผ่านไปมาด้วยความเร็ว แต่ก็มีบางคันที่จอดนิ่งๆและกลายเป็นลางสังหรณ์ที่ไม่ดี เธอพยายามไม่ให้ตัวเองตกอยู่ในความกลัว แต่ทุกๆเสียงรอบตัวกลับเหมือนจะเพิ่มความตึงเครียดในจิตใจของเธอ แล้วก็มีเสียงดังจากทางออกหนึ่งเสียงฝีเท้าที่หนักแน่น เธอหันไปมองและเห็นชายคนหนึ่งที่แต่งตัวแปลกประหลาด เขามองมาที่เธอด้วยสายตาที่เยือกเย็นจนรู้สึกเหมือนถูกเย้ยหยัน ชายคนนั้นเดินเข้ามาหาเธออย่างช้าๆ มือของเขากำโทรศัพท์มือถือแน่นราวกับว่ามันคือบางสิ่งที่มีอำนาจมาก คุณจะต้องตัดสินใจ เสียงของเขาดังขึ้นพร้อมกับยิ้มบางๆที่น่าขนลุก ชีวิตของลูกคุณหรือชีวิตของคุณเอง เธอหลับตารู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกกำลังหมุนรอบตัว เธอหายใจไม่ออกรู้สึกเหมือนกระดูกในร่างกายทุกส่วนกำลังปวดร้าว เธอต้องการตอบแต่คำพูดกลับติดอยู่ที่คอ จากนั้นชายคนนั้นก็หายไปทิ้งให้เธอยืนอยู่ท่ามกลางความมืด แม้แต่ตำรวจที่อยู่ใกล้ที่สุดก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ทันที เธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในความมืดมิดที่ไร้ทางออก ท่ามกลางคำขู่และภาพที่ไม่ชัดเจนทุกอย่างในชีวิตของเธอกำลังหลุดลอยไป และในที่สุดเธอก็ได้รับสายจากตำรวจ เราได้เบาะแสแล้วครับ เสียงของตำรวจทำให้เธอรู้สึกถึงความหวังบางอย่าง เราเจอลูกของคุณแล้ว คำพูดนั้นทำให้ความตึงเครียดในร่างกายของเธอลดลง แต่ยังคงมีความกลัวแฝงอยู่ในใจอย่างลึกๆ เธอถามด้วยเสียงที่สั่นเครือ ลูกอยู่ที่ไหน เรากำลังตามหาตัวอยู่ครับแค่รอหน่อยนะครับ เสียงของตำรวจยังคงมั่นคง แต่เธอรู้ว่าอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้นที่ไหนสักแห่งที่เธอไม่สามารถควบคุมมันได้ ทุกอย่างที่เธอเคยรู้และเคยเชื่อเริ่มสั่นคลอนจากภายใน ความรักของแม่เริ่มกลายเป็นภาระหนักที่ยากจะพยุงไว้ เธอเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างในสายตาของตำรวจที่ยืนอยู่ข้างๆ การตามหาลูกยังคงดำเนินต่อไป แต่สิ่งที่ทำให้เธอไม่มั่นใจคือคำถามที่อยู่ในใจว่าทำไมลูกของเธอถึงกลายเป็นเป้าหมายของการลักพาตัว ทุกคำถามในใจของเธอลอยไปในอากาศที่มืดมิดและเต็มไปด้วยความกังวล เธอไม่สามารถหาคำตอบได้ แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ ลูกสาวของเธอกำลังตกอยู่ในอันตรายที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ เสียงวิทยุในสถานีตำรวจดังขึ้น เราเจอลูกสาวของคุณแล้ว เสียงตำรวจในวิทยุพูดขึ้น เธอรีบเข้าไปใกล้เพื่อฟังคำตอบ แต่พวกเขากำลังเคลื่อนตัวไปที่สถานที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ เขากล่าวด้วยเสียงที่หนักแน่น การเคลื่อนไหวของตำรวจเริ่มเร่งรีบมากขึ้น เธอไม่สามารถยืนรออยู่ที่นี่ได้อีกต่อไป หัวใจของเธอเต้นแรงจนเกือบจะหลุดออกจากอก ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจวิ่งออกไปจากสถานีตำรวจ ด้วยความหวังเดียวที่เหลืออยู่ที่จะได้พบลูกสาวของเธอ ถนนรอบๆเงียบสงัดแม้แต่เสียงฝีเท้าของเธอยังแทบจะไม่ได้ยิน ทุกๆก้าวของเธอเหมือนจะมีบางสิ่งที่ดึงเธอกลับไป แต่น้ำหนักของความรักที่มีต่อลูกสาวมันหนักหนาเกินกว่าจะหยุดได้ เธอเริ่มเห็นแสงไฟของรถตำรวจจากระยะไกล ท่ามกลางความมืดทุกอย่างเหมือนจะมาหยุดตรงนี้ เมื่อมาถึงจุดที่ตำรวจจอดรถเธอเห็นสถานที่ที่ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาถึง มันคือโรงงานร้างเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ข้างนอกเมือง ประตูเหล็กใหญ่เปิดอยู่และมีเงาของคนบางคนเคลื่อนไหวภายใน เธอรีบวิ่งเข้าไปทันทีโดยไม่สนใจอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ทันทีที่เธอเข้าไปในโรงงานเธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้ามาในโลกที่ไม่คุ้นเคย ทุกๆย่างก้าวมีเสียงสะท้อนกลับมาเหมือนกับว่ามีใครบางคนตามหลังเธออยู่ ความมืดรอบตัวทำให้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัยแม้แต่น้อย ในที่สุดเธอเห็นลูกสาวของเธอ ยืนอยู่ตรงกลางห้องมืด สายตาของลูกสาวเธอเต็มไปด้วยความกลัวแต่เธอก็ยังเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง แม่ของเธอ แต่เมื่อเธอเข้าไปใกล้ลูกสาวกลับถอยหลังไป อย่าเข้ามาเสียงของลูกสาวดังขึ้นด้วยความหวาดกลัว เธอหยุดทันทีและมองไปรอบๆสิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็คือใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น ชายคนนั้นยืนอยู่เงียบๆในความมืด ใบหน้าของเขาเกือบจะมองไม่เห็นแต่เธอรู้สึกได้ถึงอันตรายที่แผ่ซ่านออกมาจากตัวเขา เธอจะทำอะไรทำไมถึงทำแบบนี้หญิงสาวถามด้วยเสียงสั่น ชายคนนั้นยิ้มอย่างช้าๆบางครั้งความรักก็ต้องการการเสียสละเสียงของเขาดังขึ้นจากความมืด และในคืนนั้นทุกอย่างเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไป ความรักที่เคยทำให้ทุกอย่างดูดีกลับกลายเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดในชีวิตของเธอ เธอต้องทำการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ และเธอไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในตอนจบความรู้สึกของเธอเหมือนถูกจับขังในมุมมืดแห่งความไม่แน่ใจ เธอมองหน้าชายคนนั้นที่ยืนเงียบๆในความมืด ใจของเธอกลับไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างที่เคย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนนี้ดูเหมือนจะเกินกว่าที่เธอจะคาดเดาได้ ทำไมถึงทำแบบนี้เสียงของเธอดังก้องในหู คำถามนั้นค้างคาอยู่ในอากาศราวกับไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ชายคนนั้นยิ้มอีกครั้งแต่รอยยิ้มของเขากลับทำให้เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นในกระดูก ทุกคนต้องจ่ายราคาเขาตอบกลับมาอย่างช้าๆบางครั้งความรักก็ไม่พอถ้าคุณไม่ยอมเข้าใจ เธอหันมองไปรอบๆห้องที่เต็มไปด้วยความมืดความรู้สึกของการถูกจับตามองเหมือนมีใครบางคนซ่อนตัวอยู่ทุกมุม ลูกสาวของเธอยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนคนที่ถูกทำให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เธอไม่สามารถควบคุมได้ ลูกอย่ากลัวนะ เธอเรียกหาลูกสาวด้วยเสียงที่อ่อนแรง แต่ลูกสาวกลับเบือนหน้าหนีไปราวกับกลัวอะไรบางอย่างที่แม่ไม่เห็น ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าวเสียงฝีเท้าของเขาดังขึ้นในความเงียบที่ชวนขนลุก คุณคิดว่าคุณจะเอาชนะฉันได้เหรอ เสียงเขากระซิบข้างหูของเธอ เธอรู้สึกถึงลมหายใจของเขาใกล้แค่คืบ และในทันทีลูกสาวของเธอเริ่มร้องไห้เสียงดัง แม่ช่วยฉันด้วย เสียงร้องนั้นทำให้เธอไม่สามารถยืนอยู่เฉยๆได้อีกต่อไป ความรักที่เคยทำให้เธอแข็งแกร่งกลับกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในเวลานี้ เธอตัดสินใจวิ่งไปหาลูกสาวทันทีร่างกายของเธอเริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว แต่ทุกก้าวที่เธอวิ่งกลับรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งยึดรั้งเธอเอาไว้ ก่อนที่เธอจะไปถึงลูกสาวมือของชายคนนั้นจับข้อมือเธอไว้ คุณคิดว่าคุณจะได้ลูกของคุณคืนมาเหรอ เขาถามด้วยเสียงเย้ยหยัน เธอหันไปมองหน้าชายคนนั้นอย่างมุ่งมั่น ฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกของฉันปลอดภัย เธอตอบกลับไปด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความสับสนที่ไม่เคยมีมาก่อน ทุกสิ่งในความคิดของเธอดูเหมือนจะช้าลง ความรู้สึกเจ็บปวดจากการที่ไม่สามารถควบคุมเหตุการณ์ได้กำลังกัดกร่อนเธอ แต่ในช่วงเวลานั้นเองประตูของโรงงานร้างก็เปิดออกอย่างกระทันหัน กลุ่มตำรวจพากันวิ่งเข้ามาโดยพร้อมเพรียง ชายคนนั้นหันไปมองตำรวจที่วิ่งเข้ามา รอยยิ้มของเขาค่อยๆจางหายไปและใบหน้าของเขากลับมาเย็นชา เขาเริ่มถอยหลังไปทีละก้าว แต่ทันใดนั้นเขาก็หายตัวไปในความมืดอย่างรวดเร็ว ตำรวจเริ่มล้อมพื้นที่และเริ่มค้นหาทุกซอกทุกมุม ในที่สุดพวกเขาก็พบชายคนนั้นที่กำลังพยายามหนีไปในความมืด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปิดเผยความลับที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อชายคนนั้นถูกจับตัวได้ ความจริงทั้งหมดก็เริ่มปรากฏ เขาคือใคร และเหตุใดเขาจึงเลือกที่จะลักพาตัวลูกสาวของเธอ แต่คำตอบนั้นไม่สามารถตอบได้ในทันที เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล ในท้ายที่สุดสิ่งที่เธอได้เรียนรู้คือ ความรักของแม่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ และไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่จะสามารถขวางทางให้กับการปกป้องลูกของเธอได้ เมื่อทุกอย่างสงบลงและตำรวจได้จับกุมชายลึกลับได้แล้ว ชีวิตของเธอและลูกสาวเริ่มกลับสู่ความปกติ แต่เธอรู้ดีว่าความปกตินั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลูกสาวของเธอยังคงตกใจและหวาดกลัว แต่ทุกวันทุกคืนแม่และลูกสาวได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น เธอรู้สึกได้ถึงความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นจากการร่วมกันผ่านพ้นอันตราย และความรักที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นจากประสบการณ์ที่ทั้งสองได้เผชิญร่วมกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เธอไม่เคยลืมคือการที่เธอได้เรียนรู้ถึงพลังที่แท้จริงของความรัก ไม่ใช่เพียงแค่ความรักที่เธอมีต่อลูกสาว แต่ยังรวมถึงความรักที่ทำให้เธอยอมทุ่มเททุกสิ่งเพื่อปกป้องสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเธอ ในคืนหนึ่งเมื่อเธอนั่งอยู่ข้างลูกสาวที่กำลังหลับสนิท เธอมองไปที่หน้าต่างที่เปิดอยู่และเห็นแสงดาวส่องประกายลงมา เธอคิดถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แต่ในหัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความสงบ เธอรู้ว่าชีวิตจะไม่เหมือนเดิม แต่เธอก็รู้ว่าต่อให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนไป ความรักของเธอที่มีต่อลูกสาวจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และทุกย่างก้าวที่เธอเดินไปข้างหน้า เธอจะทำมันด้วยความมั่นใจและความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ชีวิตของเธอได้เริ่มต้นใหม่ และในตอนนี้ทุกๆวันคือการเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยความหวัง เธอจะไม่ยอมให้ความกลัวหยุดยั้งเธอจากการใช้ชีวิตอย่างที่เธอควรจะเป็น เพราะในทุกการตัดสินใจ เธอได้เลือกที่จะรักและปกป้องผู้ที่เธอรักมากที่สุดในโลก จบ